สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ 1-15 กันยายน 2567 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาว และการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถทัก Line ID มาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูในเรื่องของชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะครับ จะมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคารเลข 3 ได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนมรณะนะครับ ในช่วงจังหวะหนึ่งอาจจะทำให้ชาวพิจิกลัคนาพิจิกนั้น มีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทาง บางคนอาจจะเดินทางทั้งทางใกล้หรือทางไกล ข้ามจังหวัดหรือข้ามประเทศเลยก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็อิทธิพลของชาวพิจิกอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพอนามัยของตัวคุณเองบ้างด้วยนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีการเจ็บป่วยมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามาทำให้ตัวคุณเองอาจจะต้องพักฟื้นรักษาตัวเองบ้างก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ก็ต้องพยายามดูแลนะครับสุขภาพตัวเองมีปัญหาเจ็บป่วยอะไรรีบหาหมอก็อาจจะช่วยได้นะครับ อิทธิพลของดาวอังคารยังเล็งกับดาวเกตสุริยาตด้วยนะครับ อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการที่ตัวเราเองนั้นอาจจะดูมีความแบบจริงจังซีเรียสเกินไปนะครับ หรือว่าคิดอะไรทำอะไรว่องไวรวดเร็ว อาจจะทำให้เกิดผลเสียหายนะครับ เกิดขึ้นก็ได้เช่นกันเนาะดังนั้นควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง แต่ว่าอย่าไปแบบเหมือนกดดันมากเกินไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นแค่ช่วงจังหวะหนึ่ง เดี๋ยวมันก็ค่อยๆปรับแล้วก็ดีขึ้นนะ ยังมีดาวดวงอื่นๆที่ยังคอยช่วยเหลือหรือสนับสนุนให้กับตัวคุณด้วยนะครับ ไปต่อกันในเรื่องของสภาวะการเงิน อิทธิพลการเงินของชาวพิจิกคือราศีธนูของด้วยดาวพฤหัสบดีเลข 5 ได้โคจรไปอยู่ในตำแหน่งเล็งกับลัคนา ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆเลย เพราะดาวพฤหัสบดีนั้นได้ตำแหน่งที่ดีนะครับ เพราะไปอยู่ในเรือนเกณฑ์เรือนที่ 7 นั่นเองเขาเรียกว่าเรือนที่เล็งกับลัคนา ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ทำให้ชาวพิจิกลัคนาพิจิกนั้นมี แรงสนับสนุนกับเพศตรงข้าม มีการได้รับการสนับสนุนยอมรับดีอะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาทำเงินทำงานอย่างเงี้ย ก็จะทำให้การเงินการงานนั้นประสบความสำเร็จดี และมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีถึงแม้จะไม่ได้ตำแหน่งแต่ตามจริงได้ตำแหน่งเป็นพระธาตุของ ธาตุดินนะครับมันคือความมั่นคงนั่นเองดังนั้นชาวพิจิกก็จะได้ลักษณะของการเงินที่มีความมั่นคงที่ดีแต่มันก็จะมีดาวมฤตยูโคจรร่วมด้วยนะครับก็อาจจะทำให้ เวลาได้อะไรก็ได้มักจะได้แบบปุ๊บปั๊บเราได้เลยนะครับก็มีโอกาสจะเป็นโชคดีตรงนั้นได้นะแล้วก็อาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการเงินค่อนข้างได้มาแบบฟุกๆก็มีนะครับหรือว่าได้เงินมาแล้วก็ต้องมาบริหารจัดการมันก็ถือว่าทำให้การเงินของคุณนั้นเติบโตแล้วก็พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ก็จะมีรายจ่ายเข้ามาเป็นเงาตามตัวนิดหนึ่งนะครับก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดเราหาเงินได้เยอะแต่เราเอาบริหารจัดการเข้าไปอาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดูโอเคขึ้นนะครับประมาณนี้เนาะ ทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของ ดาวเกตสุริยาต ดาวเกตสุริยาตเนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนการเงินทำให้กระแสเงินสดของชาวพิจิกลัคนาพิจิกนั้นแบบสะพัดเลยนะครับนะสะพัดเลยทีเดียวแต่ก็มีโอกาสที่จะมีในเรื่องของรายจ่ายเข้ามาอย่างที่บอกไปด้วยอันนี้ก็ต้องควบคุมอย่างที่บอกไปนะครับทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของการงานกันบ้างอิทธิพลการงานนะครับสำหรับชาวพิจิกก็คือ เดี๋ยวนะครับภพการงานของคุณคือราศีสิงห์ครองด้วยดาวอาทิตย์เลขหนึ่งได้โคจรทับอยู่ในเรือนการงานเป็นตำแหน่งเกษตรบดีร่วมกลุ่มกับดาวพุธนะครับแสดงว่าการงานเนี่ยค่อนข้างดูมีความมั่นคงที่ดีและมีดาวพุธเนี่ยเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่า มหาจักรนะครับเป็นดาวคู่การติดต่อสื่อสารนะครับแสดงว่าชาวพิจิกนั้นจะมีโอกาสของการมั่นคงในเรื่องการงานแล้วนะครับมีโอกาสที่จะมีการติดต่อมีการสื่อสารนะมีโชคมีลาภด้วยเพราะดาวพุธเนี่ยมาโคจรอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยมาจากภพเรือนมรณะแล้วมาจากภพเรือนลาภะด้วยแปลว่ามีโอกาสที่จะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงการงานอยู่บ้างพอสมควรแต่ว่าจะเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงแล้วจะมีความโชคดีบางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงลักษณะของการที่ว่า ทำงานบริษัทเดิมแต่อาจจะย้ายแผนกหรือว่าอาจจะย้ายไปประจำสาขาต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับมันสอดคล้องกับดาวประจำตัวโคจรในภพเรือนมรณะนั่นเอง ก็เลยทำให้ตัวคุณเองอาจจะไปต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนาะเดินทางบ่อยอะไรแบบเนี้ยก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยการงานน่ะถือว่าเติบโตมั่นคงพัฒนาดีแต่นะครับก็อาจจะมีเกณฑ์ของการยกย้ายปรับตำแหน่งอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยถือว่าไปได้ดีในต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างประเทศอาจจะมีการปรับในเรื่องของการโปรโมทนะครับได้รับการโปรโมทแล้วไปอยู่ต่างจังหวัดอะไรแบบนี้หรือว่าอาจจะเป็นการเลื่อนขั้นนะครับแล้วก็ไปประจำการที่ต่างจังหวัดแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับในสำหรับชาวพิจิกนั่นเองเนาะก็ถือว่าโอเคนะครับ ยังไงก็มีโชคมีลาภเข้ามายังไงก็มีในเรื่องของตำแหน่งของการโปรโมทที่ดีก็ถือว่ายินดีกับชาวพิจิกด้วยนะครับที่คุณจะได้รับโอกาสดีๆแต่บางคนอาจจะต้องวิ่งเต้นก่อนถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ดีเพราะว่าดาวอาทิตย์นั้นโคจรเล็งกับดาวเสาร์เป็นคู่ธาตุไฟนะครับก็จะส่งเสริมในเรื่องของการมีพลังงานมี power มี energy กับการวิ่งเต้นการมีโครงการการคิดการทำวางแผนต่างๆก็จะประสบความสำเร็จได้แบบนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ทีนี้เราไปดูกันต่อในเรื่องของ ดาว ศุกร์อยู่ในเรือนลาภะนิดหนึ่งศุกร์เนี่ยเป็นนิจอยู่ในเรือนลาภะศุกร์มาจากภพเรือนวินาศและมาจากภพเรือนปัตตนินะครับมาอยู่ในเรือนลาภะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆเลยนะครับปัตตนิลาภะก็หมายถึงตัวคุณเองอาจจะดูดีมีเสน่ห์มีโชคมีลาภกับเรื่องของคู่ครองคนรักที่ดีแต่ดาวราหูในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้นเล็งกับ ดาวราหู ศุกร์กับราหูเนาะอาจจะต้องระมัดระวังอยู่นะครับมีโชคมีลาภที่ดีมีเสน่ห์เมตตาที่ดีมีแรงดึงดูดคนอื่นก็จริงแต่มันก็อาจจะทำให้ดึงดูดคนอื่นเข้ามาทั้งที่บางคนอาจจะมีแฟนอยู่แล้วใครไม่มีแฟนอันนี้ดึงดูดถือว่าดีนะครับแต่มันจะเป็นการดึงดูดที่อาจจะมีเจ้าของมาแล้วอันนี้ก็ไม่ค่อยดีสำหรับคนโสดด้วยเช่นกันนะครับส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะดึงดูดได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังดังนั้นวิธีการก็คือเราอาจจะต้องพยายามดูแลเอาใจใส่คู่ครองคนรักให้มาก take care กับคู่ครองให้มากเพื่อลดในเรื่องของการที่คู่อาจจะคิดว่าเราอาจจะดูไม่ค่อยโอเคกับเขาหรือว่า คู่อาจจะดูเหมือนกับว่ามีความแบบระแวงคิดเยอะคิดมากในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ดังนั้นชาวพิจิกก็ต้องพยายาม เคลียร์ตัวเองให้มันชัดเจนพยายามทำอะไรให้มันดูเหมือนกับแคร์กันบ้างอะไรเงี้ยก็น่าจะมีโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆแบบนั้นเป็นต้นแล้วดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับโคจรไปอยู่ในเรือน ปัตตนิเนี่ยเล็งกับลัคนาเนี่ยถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเวลาโคจรอยู่ในเรือนคู่เนี่ยมันหมายถึงชาวพิจิกอาจจะได้ลักษณะของ การมีคู่ครองมีคนรักที่ดีคอยสนับสนุนคอยส่งเสริมและอาจจะได้ งานแต่งงานงานวิวาห์งานสมรสได้สำหรับใครหรือคอมมิตเมนต์สำหรับใครที่ต้องการแบบรอคอยที่อยากจะแต่งงานอยากจะมีครอบครัวอยากจะมีความสุขความสมหวังนะครับแต่เท่าที่ดูมีร่วมกับดาวมฤตยูอาจจะหมายถึงตัวคุณเองอาจจะต้องพยายามแบบ ค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่าเดี๋ยวเวลามันมาทีนึงมันมาแบบพลิกเลยนะครับ ความรักความสัมพันธ์มันไม่ได้แบบค่อยๆมาเป็น step อยู่ๆก็อาจจะเจอกันปิ๊งรักกันเลยอะไรแบบเนี้ยก็อาจจะเป็นไปได้สำหรับใครที่โสดเนาะส่วนใครที่ไม่โสดก็อาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นลงตัวกันได้ในระยะ long term ก็คือในระยะยาวแต่ในระยะสั้นเนี่ยยังคงต้องดูแลเอาใจใส่คู่ครองคนรักกันสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อประคับประคองกับในเรื่องของความสัมพันธ์ให้ไป สู่ความสำเร็จหรือความรักที่ลงตัวกันได้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ